ดีค่ะพี่พี่วันนี้เราจะพาไปหาโอ้ยไอ้ด่าง ไปดูพี่ไอ้ด่างเลยคะ
โอ้นี่ด่าง พะแพงจะไปไหนคะ
จำนา
ไปดำนา ไปเลย ห้ามท่วมแล้วท่วมอีก ไปดำนากันจ้า ใส่หมวกค่ะ ร้อน มาดำนา
Every father mama oh yeah ma oh
โอ้ย
mama oh yeah every mama oh yeah
ไปไหมเดินไปนู่นไหม
ma ตะตะอะไรสูดูบาบาเธอได้ไม่ได้มันมีน้ำ
ไม่ เดินไปคันไทนานู่นน่ะ
นี่เหรอ
เดินลงไปไม่ได้ล็อกอันนั้นน่ะ ตาไม่มารับอ่ะ
เรือหนูอันนี้เรือน้องลิน
อือหือ
แต่เรือน้องลินจะจมไหมเนี่ย เออ เรือหนูก็เล็กเหมือนกันเนี่ย
ซื้อ
โอ้ยโอ้ย เรือของน้องลินนะ น้องลินไปแล้วไปไป ทำไมไม่ไปเนี่ยเอาเรือน้องลินจมอีกแล้ว
<laughs>
ทำไมทำไมน้องลินขึ้นด้วยก็ได้อะเอาตัวนี้ล่ะ อึ๊บ น้องลินขึ้นเรือ น้องลินขึ้นเรือโฟนิก นี่ น้องลินขึ้นเรือหนู
ฮะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อ้าวของหนูจมแล้วหนูจมน้ำแล้วอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไป มารับหน่อย ไม่อ่ะ ไปเฉยๆให้ฟ้าดิ
มีเรือมารับแล้วครับ เออ
เย้ อ้าว น้ำ
ไปดำนามาเหนื่อยไหมคะ เหนื่อยเหรอคะ
ที่มีน้ำ
น้ำอยู่บนกระท่อมน่ะ